ความแซ่บเป็นเหตุดราม่าถล่มใส่ชุดกรอบพระเครื่องสมควรมั้ย น้ำตาลงานเข้าโดนดราม่าถล่มยับ เรียกว่าจู่ๆก็มีงานเข้าสาวสวยสุดแซ่บน้ำตาลชลิตา เมื่อเจ้าตัวสร้างตำนานไฟลุกท่วมไอจีด้วยการสวมชุดสุดครีเอทที่ทำมาจากกรอบพระเครื่องร้อยต่อกัน จนกลายเป็นซีทรูสุดเซ็กซี่ โดยล่าสุดเจ้าตัวอัปเดตคลิปและภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมลงแคปชั่นระบุว่า สาธุเก้าเก้า ซีซั่นนี้ผีดุเลยต้องพกพระมาด้วยคืนนี้เจอกัน พร้อมติดแฮชแท็กนางร้ายไทยแลนด์ เอส เอส ทู เรียกว่าหลังจากเผยแพร่คลิปดังกล่าวออกไปกลับดราม่าจนได้เมื่อชาวเน็ตส่วนหนึ่ง ไม่เห็นด้วยอย่างแรงกับชุดกรอบพระเครื่องที่สาวน้ำตาลสวมใส่ต่างเข้ามาคอมเมนต์ถล่มว่า ไม่มีอะไรจะใส่แล้ว มันสมควรไหม ไม่สมควรใส่นะครับ สมองคิดอะไรอยู่ ทำไมถึงทำแบบนั้นพระสงฆ์ยังไม่ให้สีกาเข้าใกล้ถึงเนื้อถึงตัวเลยต้องอาบัติ แล้วนี่พระเครื่องเอาไปแนบชิดติดตัว ไม่สมควรอย่างยิ่ง อันนี้ไม่เห็นด้วยมันดูเหมือนหยามศาสนาเกินไปเอามาทำเป็นชุด พระจริงพระปลอมก็ไม่สมควรอยากดังระวังตกนรก บางก็บอกว่าถ้าเขานับถือศาสนาพุทธมองดูไม่สมควรรูปพระปิดหน้าอกตรงหัวนมค่ะ แล้วแต่มุมมอง ไม่เหมาะสมเลยค่ะ เรียกว่าหลากหลายความคิดเห็นละค่ะถล่มยับกับโพสต์ดังกล่าวของสาวน้ำตาลชลิตากันคับข้างเลยทีเดียวละค่ะ หลังจากเจ้าตัวออกมาสวมชุดกรอบพระเครื่อง